แหคืน เอา
ไม่ได้ตัวเลยไง
เอาคืนไป ไป ไปเรากลับบ้านเรา ใช้ได้ไหมเนี่ยแห
มันเหหรือมันอะไรวะเนี่ย
ดูสภาพนี่เนี่ย
อู้ยปาล์มจะติดไหมวะเนี่ย
เฮ้ยมีสองปากเนี่ย เอาสองปากปะวะ สองปาก หรือปาก
นี่นี่อันนี้อันนี้
เอานี้ไหม
เอออันเนี้ย
ปากไหนปากนี้นะปากนี้นะ
เออน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามก่อน ไอ้ดูที่ลูกพี่เขาทำมาเวลานั้นรู้
เออมึงก็มานั่งโอ้โหสอนไม่จำเลยไปเลยเร็วไป
เออ งานนี่มันไปดูเขาอะไร
น่ะ เออจะได้รู้ว่ามัน มันเป็นยังไง น่ะเห็นไหม ก็อย่างนั้นแหละ ไปเดี๋ยวปั่นให้
แต่รู้หน้าไม่เต็มมัน
เออไป
ทำเวลาเขาทำอะไรเลย
เออ
เขาจะได้บอกเออแก้ไขตรงไหน
เอออืมสอนไม่จำเลยเนี่ย
เออมึงบอกเขาแต่เขาได้บอกมึงอีกทีนึง
เออมันเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวที่เขา
<laughs> ใจเย็นใจเย็นเลย
คืนนี้ได้โล่ไอ้เหี้ย ไม่เอางานเลยเลยนะครับผมหาปลาก็ไม่เอาไม่รู้ติดหีหรือติดอะไรกูก็ไม่เข้าใจ
ติดแดดว่ะ
เออ
ตั้งแต่อืมท้องเสียมาเนี่ย
เออ
ไม่เอาอะไรเลย
ไม่เอาเหี้ยอะไรเลยบอกให้เนี่ยให้ไปเอาแหมา
อืมไม่เอาไม่ยิบไม่จับ
ไม่เอาไปซื้อกินดีกว่าอ่ะสมัยก่อนมึงจะไปซื้อทำไม
เออ
เออ
เออนี่
มึงจะไปซื้อทำไมให้
เดี๋ยวกูหาเองกูลงแป๊บเดียวมึงจะกินอะไรนะ
เออ เดี๋ยวนี้ดิ
เนี่ยคุยเดิมเพื่อนแม่งสุดยอดแล้วเอาไหมเอาเอาเอาเต็มที่เลย
เดี๋ยวนี้ไป เจ๊ไปเอาปลาตัวนึงไม่ได้เลยไม่ไม่เอาไปซื้อกินแล้วไปเลยเดี๋ยวกูออกตังค์เอง
มา มันไม่ยินนัก ไม่ได้ ไม่เอา
เดี๋ยวกูแต่
เนี่ย
เออ
ใจใหญ่ด้วยใจกว้างด้วยออกตังค์เองอีก
เออเออเออ เดี๋ยวยังไม่หมดขวดนะมึง
อืม
เออซื้อเลย
ซื้อสั่งซื้ออย่างเดียวสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห
ไม่ได้
เหล้าเบียร์นี่คือแบบยังไงเขาก็ไม่ออกอยู่แล้วเขาก็ซื้ออยู่แล้ว
อ่าอ่า อ่าอ่าเขา
เออแต่เรื่องหาปลานี่ไม่ได้เลยใครจะไปหาปลานี่โอ้โหไม่ได้เลย
ไม่ได้เขาที่หนึ่งแหละ
เออเขาแบบจะไปซื้อทำไมมึงจะซื้อทำไมจะแป๊บเดียวมันเดินมาตรงเนี้ยแป๊บเดียวได้กินแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวนี้ไปพูดดิ
ไม่ได้
ไม่ไปเลย
<laughs>
เอาตังค์กูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดหาปลาเอาตังค์กูไปซื้อ
เออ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 
เนี่ย
เออมันเปลี่ยนไปนะ
เออ
มันไม่ใช่แบ่งนี่หว่า
ไป
ไป
ไปเลยเดี๋ยวพี่ไปพี่เดินล็อกไป ไล่ไป
รอรอหวานกูระหวานเลย
เนี่ย อัน อันอันนี้อันนี้ขอเท่าแก่เท่าแก่น้อย เอ่อสระไหนได้มั่งครับ
ได้ทุกสาม
อ๋อได้ทุกสระนี่ถูกใจเขา
ได้ดอกไปเข้ามันตัดไม่เกี้ยวไอ้นี่ปวดฟันยังกินเลย
ใช่ผมวันเดียวกินเลย อ่าโอเคเอาเจอกันเย็นนี้
เดี๋ยวไปเอากองก่อน
เอาแป๊บหนึ่ง
ไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้วเอาเอาเข้าไปลูกพี่เอาเข้าไป มึงเอาให้สะใจมึงเอาพอไหม
หมดหรือยังน้ำมันมึงอ่ะหมดหรือยัง
นี่หมดอย่างเงี้ยหมด หมดตรงนี้แหละ ไม่เปลี่ยนของไม่พอโอ้โหนี่แหละหมดตรงนี้มึงเชื่อกูไหม
เขาก็คงงงมันนะเนาะ ทีนะ
โอ้ มึงจีบโอ้โหเออกูเกลียดพูดว่ะพูดไปกับว่าเพื่อนเพื่อน เออเอา
เข้าใจเพื่อนก็พอใจแล้ว
นี่นี่นี่
น่ะ
ไหน
ในนี้เลย
มันไม่มันก็ไม่เป็นถุงอะดิ
ใช่
ไม่
งม
รู้ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าตุกตุกเอาง่ายๆถ้าหวานออกมาแล้วมีตุกตุกตุกนะ
เอา
ใช่งม
กูลงเลยแต่ถ้าไม่ตุกปุ๊บกูไม่ลง
ลงเลย
อ๋อลากเอา
อืมลากเอาแต่ถ้ามันมี
ติดต่อติดต่อก็ลาก
ใช่แต่ถ้า
อ่าโอเคไม่ใช่
ตึกตึกแสดงว่าเออมึงอยู่ละ
ใช่ จะงม
เจอกูละ
ถ้าไม่ตึกปุ๊บดึงไปปุ๊บไม่มา
ไม่มา
ลากเลยไม่ใช่เหเรา
ไม่ใช่แหเรา
โอเคตามนั้นไป โอเคทำรถลูกน้องกินเหล้า
ลุย
ลุยอ่าครับผม มึงเรียกใครเรียกไอ้เตี๋ยว
ถ้าไม่เล่นล่ะคนหนึ่งถือนี่ถือแก้ว
เออเอา
ผมต้องมาเอง
อ่าลิ้นอ่ะต้องลิ้นอ่ะต้องลิ้นอ่ะ
อยากกินลิ้นโอ้
เออ
อยากเมาลิ้นเอง
อ่า
สโลแกน
อ่า
ในอีกตัวหนึ่งก็ไม่เอามาเหร
อืม
ก็ไม่เอาอันนี้ดีไหม
ใครก็จะมีหวานทีเดียวสองเห
โอ้
ไปเอาไม้แค่ไป
เออไป
สองปากเลย
เออสองปากเลยเอาใช่ไหม
ใช่ไปเอามาสองปากเลยไปเอาไม้อีกปากนึง
อืม ไป
มีถึงสี่ปากอ่ะไป
ไปเอามา
คนละปากไอ้บ้า
ไปมีถึงสี่ปากไป
อืม ไม่เอาอะไรเลยนะมึงทุกวันเนี่ยนะมึงไม่เอาอะไรเลยนะ
ไปเอามา ปากนึง ไปเอามาไปมา
ดูดิเอาไหมล่ะ
อืมไม่เอาอะไรละ ไปปล่อยมันซักผ้าไป
ไม่เอาเหี้ยอะไรเลย
เออ เออ
ป๋าเปิดไม่หาแล้ว
เออ
ซักผ้า
นี่
ไอ้นั่น เนี่ยเขาแก่ทำไว้ให้กินเหล้าแล้วเนี่ยดีเบ็ดให้ตกด้วยพร้อม
เออแต่ไม่มีใครมาเลย
เอาไหมล่ะเนี่ย พัดลมก็
อ๋อเบ็ดก็มี
เออมีพร้อมพัดลมก็มีนู่นมีเขาแก่ทำ
ไม่ตกได้ไหมขโมยเบ็ดไปได้ไหม
เอาไว้ไม่จบที่อื่นไอ้ผมนานจังคิวเยอะ
เดี๋ยวลองก่อน ใช่เฮ้ย
อ้าว
โอ้โห เอาไปทางเชือก มันมัดเชือกไปทำไม
ลืม ไอ้จริงลืมจริง
นี่มัดเชือกมาซะสวยหรู ผลสุดท้าย กูต้องลง
งมเลย
ก็เปียกแล้วเอาเอาไม้มาแล้ว
ไม้พี่ไม่ต้องเปียกแล้ว
ไอ้เหี้ย
เอา
ไอ้ปรากฏ
โอ้ เฮ้ยไม่ทันแล้ว
ผมไม้มาพี่แล้ว
ไม่ทันแล้วมันลงละ
เฮ้ย
ปรากฏ
ยกเครื่องเลยวะ สาไม้มาให้กลัวพี่เปียก
ใช่
อุตส่าห์กลัวพี่เปียกรีบวิ่งไปเอาไม้
โอ้โหไม่ทันแล้วเอา
โอ้โห
โอ้เอาเก็บไว้เก็บไว้
เหนื่อยนะเนี่ย ขึ้นมาให้ไหวนะ
<laughs> กูวิ่งไกลนะ
นี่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  นี่นะนี่นะ มีปะอีกตึกปะ
ไม่
ถ้าพี่ถ้าพี่เองจมน้ำเองจะบวชให้ไหม
บวชฮะ
เออบวชอ่าโอเคอ่าฮะ โอ้ยโผล่เว้ยโผล่โผล่เออไม่จมไม่จมเต็มไปหมดเลย
จริง
เฮ้ยปรากฏกูเล่า
นี่กดอยู่บนไอตัวอะไรขาวๆข้างล่างเมื่อกี้
หาย โอ้นี่
ปลาตะเพียน
อ๋อ
<laughs> ได้ละได้ละมา มาชมกัน มา ในป่า นี่
พี่เนตร ซื้อกางเกงในมาให้พี่ก๊อฟด้วย
โอ้โห ไหน
ซื้อกางเกงในใหม่มาให้พี่ก๊อฟด้วยเปียกเลยแก้ว
ไม่มีเสื้อผ้าใส่เลยนะเนี่ย
ตั้งแต่มึงอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นกูก็น่าจะกำลังเป็นวัยรุ่นอ่ะ
อ่า สิบกว่าปียังอยู่
กูมาอยู่ที่นี่ก็ สิบ สิบเอ็ดปีแล้วที่มาอยู่ตรงเนี้ย
อ่าอ่า
น่าจะประมาณเก้าปีแปดปีเก้าปี
เออมันบ้านเราแหละเนาะ
อืม
เอา ถึงโลยัง
นี่ตัวนี้ทอดกรอบเห็นไหม
ยังยังไม่ถึงโล นี
เนี่ย่
นี่
เนี่ยเนี่ยบังให้ดีใช่นะ
ได้แล้ว นี่เป็นไงล่ะไม่เปียก เอ้ย แล้วเมียก็โทรมาทำไม
ไปไหนเจ๊ไปไหน
เจ๊เจ๊ไปไหนครับเจ๊ครับ ไปไหนครับ ทำไมขี่รถเล่นกันล่ะ โอ้มันมีงานนั่นเนี่ย อ่ะกับแกมเรา จัดไปฮะ มะม่วงอะไรนะเขาเรียกมะม่วงอะไรเจ๊
ไม่รู้เหมือนกัน
อือหือ
เปรี้ยวมากอย่างเยอะยังกิน
จริงนี่มันเป็นเป็นไอ้น้ำก่อยเนาะ
ใช่น้ำสิงก่อยๆของน้ำเชียงใหม่
ขาวขาว
ขาวโบ๊ะ
อืมถูก
ขาวเนียนน้ำอะ
ใช่ไหม
น้ำสิงเอ้ยน้ำเชียงใหม่อะ
น้ำจริงมีแต่คนแก่
โอ้น้ำสิงนี่ อ่าอะไรไม่รู้ กินไปก็เฟื่อนๆ
สู้สู้อะไรนะ
สู้น้ำเชียงใหม่ไม่ได้
โอ้โหไปแล้วตะแกก็ สวัสดีครับ
ตาย
ทำคอนเทนต์เหรอ
อะไรนะครับ
ทำคอนเทนต์เหรอ
ทำคอนเทนต์ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จุ๊บ
ไหนอะเลี้ยงตรงไหนไม่มีสักตัวเลยมันเดินไปไหนหมด
ตะเกียใหญ่ครับ เมื่อกี้ตะเกียหน่อยนี่ตะเกียใหญ่
ตายเลย เนี่ยรอเป้าจะเอาไม่ได้เลยมาตรงเนี้ย แต่เดี๋ยวเพียไปแล้ว บอลนี่เจ้าของเขาก็เลี้ยงเขาสั่งมา
น้องปอนบอกแล้ว
บอกมาเอาตรงนี้เลยพี่ผมเลี้ยงไว้บอกเงี้ย
อ๋อเหรอ ทำรถแป๊บหนึ่งนี่
ไปแล้วเราก็
นี่อารมณ์เปลี่ยนเลยนะเราเนี่ย
เราก็ปากแค่กระไดแค่
เอา
ไม่ได้ตัวเลยไง
เอาคืนไป ไป ไปเรากลับบ้านเรา
จะหอมมกยังไง ตัวเลยหอมมก ดูมาทำ
เนี่ย กูทิ้งแหแล้ว คุยเอาแหแล้ว
ทิ้งทิ้ง ทิ้งให้พอพันด้วย